สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพรรณภาขาเลาะนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่สวนมาลัยทองนะคะ ด้านหลังนี้นะคะก็คือวันนี้นะคะ 13 กับ 14 นะคะ ที่สวนมาลัยทองนะคะ เปิดให้ลูกค้าเข้าชมไม้ที่สวนได้ แล้วก็เลือกซื้อได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยพาทุกท่านนะคะ มาเก็บบรรยากาศนะคะ ด้านหลังนี้ตอนนี้ ลูกค้ากำลังเข้าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเลือกไม้สวยๆนะคะ ว่าที่นี่เขามีไม้อะไรขายบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือที่นี่ที่สวนนะคะ มีป้ายราคาแจ้งไว้นะคะ แล้วก็จะมีป้ายชื่อบอกนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยกระถางละ500 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ เป็นไม้เมล็ดนะคะ ราคาอยู่ที่500 บาท ฟอร์มนี้300ค่ะ
เมื่อก่อนมีขายนะ
อันนี้เป็นไม้เมล็ดหมดเลย ไม้เมล็ดหมดเลยนะคะนี่
เขาคือเผื่อเวลาน้ำท่วมมันกระโดดขึ้นเลยนะ
สาวสวยสุภาพรค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ เป็นสีชมพู แล้วก็ดูเหมือนมีด่างด้วย สวยค่ะ แล้วก็ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท เกาะเกร็ดมีหรือยังคะ
ไฮโซไปหน่อย
ไฮโซไปหน่อย 20,000 บาทนะคะ แล้วก็มีลูกไม้นะคะ ราคา300 บาทนะคะ ราคา300ตู้นี้นะคะ ราคาอยู่ที่300 บาท คือตู้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ไม้เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมเนาะก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็น ต้นไทรแม่พันธุ์เหรอคะ ไทรแม่พันธุ์อันนี้มีชื่อไหมคะ
บางต้นมีชื่อครับถ้า พวกชื่อต้องสอบถามน้องเติ้ล
อ๋อค่ะ
เป็นลูกของอาจารย์
คนไหนคะ
น้อง
เสื้อสีน้ำเงินเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ตู้นี้คือจำหน่ายไหมคะ
ไม่ได้จำหน่ายหรอ
ไม่ได้จำหน่ายเอาไว้ตั้ง
ก็จะให้ดูอย่างเดียวเลย
ขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
อันนั้นมันเป็นก้ำกึ่งกับกายแล้ว
ประมาณนี้นะพี่ประมาณอันนี้ดูคร่าวๆนะแต่ว่า
เดี๋ยวทักทายน้องก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี น้องอะไรคะ
เติ้ลครับ
น้องเติ้ลนะคะ
โกติ
ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องเติ้ลนะคะ พาชมไม้สวยๆที่สวนมาลัยทองนะคะ แล้วอย่างสวยๆด่างๆนี้เป็นอะไรคะ
จะเป็นพวกลูกไม้ หมดเลยครับ
ตู้เนี้ยค่ะ คือลูกไม้หมดเลย
ใช่
แล้วที่สวยๆ
มีชื่อเป็นบางต้น
ที่สวยๆนี่คือเป็นลูกไม้นะคะ เยอะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเอาไว้สำหรับทำแม่พันธุ์
ก็ตั้งดูฟอร์มมันอีกทีบางต้นมันเป็นเกิดจากเมล็ดด้วย
ค่ะ โอ้
นี่อย่างพวกนี้เกิดจากเมล็ดครับเนี่ย
ค่ะ อุ้ยทำไมสวยจังเลย รอใช่ไหมคะ อันนี้รอตั้งชื่อใช่ไหมคะ
รอดูฟอร์มตอนโตครับ
รอดูฟอร์มตอนโต อ๋อ ลายนี้ก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชม เป็นไม้เมล็ด แต่อันนั้นเป็น
อันนั้นไม้มีชื่อครับเทพเทวฤทธิ์
ค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะ โอ้ สวยจังเลย สวย เทพเทวฤทธิ์ แล้วมีต้นเล็กไหมคะ อย่างนั้น
ไม่มีครับต้นเล็ก
ไม่มี แล้วอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นพวกลูกไม้เมล็ดใบไผ่
โอ้ ทำไมสวยจังเลยอ่ะ อย่างนี้มีจำหน่ายไหมคะ อย่างเงี้ย
ยังมีแค่ต้นเดียวอยู่ครับ
โอ้ สวยอะเนี่ย อันนี้สวย สวยมากนะคะ อันนี้ให้ชมนะคะ แบบว่าสวยๆนะคะ ของสวนมาลัยทองนะคะ อุ๊ย อันนี้ราคาเนี่ย
อันนี้เป็นบอนกาบครับ
เป็นบอนกาบแต่เป็นไม้เมล็ดเหมือนกัน
ไม้เมล็ด
โอ้
ใช่ครับเนี่ย
นี่นะคะ วันนี้นะคะ เราโชคดีเรามีโอกาสนะคะ ได้มาชมลูกไม้ หรือว่าไม้เมล็ดนะคะ ระดับแบบว่า สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเกรดพรีเมียมอ่ะเนาะ <laughs> เป็นไม้ที่แบบสวยๆอ่ะ อุ้ยสวยจังเลย อันนั้นคือ
ลูกไม้
เป็นลูกไม้ โอ้โห
ใช่ครับ
อันนั้นไม่ใช่อสงไขยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ อ๋อ เป็นอสงไขย
ชมพูเขียวอสงไขย
แต่ว่าต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ
ครับ
แล้วมีจำนวนหรือยังคะลูกไม้
ยังครับ
โอ้โห เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าหน้าไม้ที่สวนมาลัยทองนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย โอ้โห อันนี้ลูกไม้อีกไหมคะ
ใช่ครับ
โอ๊ย ทำไมลูกไม้สวยขนาดนี้ บอกเลยนะคะ ว่าลูกไม้ที่นี่สวยมาก โอ้ ติดตามไม่น่าล่ะ แฟนเพจถึงเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ โอ้ย อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ย อย่างนี้มีจำนวนหรือยังคะ
ยังเลย
โอ้ ส่วนใหญ่จะยังไม่มี โอ
ใช่ครับส่วน้ใหญ่
วันนี้เราโชคดีมากเลย ได้เข้ามาที่สวน <laughs> โอ้ โอ้โห เพียบเลยนะคะ อันนี้คือเป็นลูกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย รอการที่แบบทำจำนวน
ใช่ครับรอขยายพันธุ์รอตั้งชื่อ
แล้วก็ทำชื่อ ถ้าท่านไหนนะคะ สนใจนะ ติดตามเพจ ที่สวนมาลัยทองได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าไม้ที่นี่เขาแบบสวยจริงๆอะค่ะ บอกเลย สวยสวย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างนะคะ ตู้นี้นะคะ เป็น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะ เป็นพลอยนารานะคะ อันนี้ชื่อพลอยนารา ราคาต้นละ 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
แต่ควักเข้าดังอะฮะ
ค่ะ FF ได้อะไรมาคะเนี่ย
ได้ได้เป็นสาวสวยสุภาพรครับ
อ๋อ
มีขาวๆนิดนึง
อ๋อ สาวสวยสุภาพรโอ
ครับ
้
แล้วก็ได้ ลูกไม้มาหนึ่งต้น
อ๋อ อันนี้เป็นลูกไม้ อุ้ยขาวสวย
ใช่ครับขาวใบแปลกๆ
ค่ะ อันนี้ชอบสไตล์แบบขาวๆเลยเนาะ
ชมพูชมพูขาวๆนิดนึงครับผม
ชมพูชมพูเออ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นชายชนที่ไม่ป้ายนะคะ ใช่ไหมคะ ชายชนที่ไม่ป้าย อย่างนี้ก็คือเอามา อันนี้ก็คือขายใช่ไหมคะ อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ อย่างเงี้ย
พี่หลุยใช้ชนเขียวขายเท่าไหร่
อ๋อ 150 บาท ราคา150นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เรามาดูลูกไม้ค่ะ
100 ชายชนเขียว100
อ๋อค่ะ วันนี้นะคะเรามาดู ลูกไม้นะคะ แต่บอกเลยว่าลูกไม้ที่นี่ที่สวนมาลัยทองนะคะ คือไม่ผิดหวังหน้าเขาจะเป็นหน้าที่สวยมาก เป็นไม้ที่หน้าสวยนะคะ แล้วก็หน้าเทพๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ นารายณ์ล้อมเพชร ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ เป็นไม้ที่มีชื่อ ก็ราคาจะสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไม้เมล็ดก็จะราคาแบบว่า จับต้องได้ แล้วก็คือสาวสวยสุภาพรต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,000 บาท อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,000 อันนี้ก็คือ 500 อันนี้เป็นไม้กาบนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้เป็นไม้กาบทั้งหมดเลย แล้วก็ตู้นี้น่าจะเป็น ไม้เมล็ดที่เพาะแล้วก็ไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในกระถางเดียวกันนะคะ แต่ว่า มีเยอะมากเลย
อันเนี้ยไก่แก้วมาลัยทอง
ต้นนู้นก็สวยนะนู่นน่ะ
ก็
แต่ไม่รู้ว่าเป็นไรแต่ต้นตู้นี้
ขึ้นมา
ต้นนี้เหรอคะอาจารย์
ครับผม
แล้วมีชื่อในใจหรือยังคะ
ชื่อตั้งแล้วฮะ ชื่อรัตน ชัยมงคลครับ
รัตนชัยมงคลนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือมีจำนวนแล้วถูกไหมคะอาจารย์มี
มีจำนวนแต่ว่ายังไม่มากครับ มีจำนวนยังไม่มากครับ
อ๋อ มีจำนวนแล้วนะคะ
ครับ
แต่ยังไม่มากแต่
ผมจะทำไม้ไปทีละ ตัวสองตัวฮะไม่ได้ปล่อยทีเดียวแบบ
อ๋อ สวยนะคะเป็นสไตล์เหมือนเกาะเกร็ดอย่างนี้เลยไหมคะไม่ใช่เหรอคะ
ทีเดียว ไม่ใช่ฮะถ้าดูดีๆไม่ใช่ฮะเพราะว่าต้นนี้ จะเป็นเม็ดใหญ่ แล้วก็มีเม็ดเล็กๆเห็นไหม
ค่ะ ค่ะชมพ
ดูครับชมพูชมพูแล้วเม็ดแดงสด
ูอ๋อชมพู นะคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะอันนี้นะคะเป็นไม้ฝีมืออาจารย์วิรัตนะคะก็เดี๋ยววันนี้เอามาอัปเดตให้ชมเป็นไม้ตัวใหม่
ใช่
ค่ะที่อาจารย์วิรัตกำลังแบบว่าจะ
เปิดตัว
นำสู่เปิดตัวให้กับ ทุกท่านได้เห็นนะคะแล้วก็จะออกตามท้องตลาด
ใช่ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังมีจำนวนน้อยอยู่แล้วก็กำลังทำจำนวน
ครับผมกำลังทำจำนวนอยู่ฮะ
นี่นะคะไม้สวยๆนะคะ อัปเดตให้ชมนะคะ
ออกเหลือง
ค่ะอ๋ออันนี้คือเกาะเกร็ดนะคะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับนี่คือเกาะเกร็ดครับ
ค่ะที่พรรณภาค่ะล้อเองนะคะเป็นคนที่มองแบบ มองดูว่าคล้ายกันแต่จริงๆอาจารย์บอกว่าให้สังเกตนะคะ
เทียบไหม
ค่ะ
ให้ไปเทียบได้ฮะ
ค่ะ
ยกไปเทียบดูได้
อ๋อเขาจะมีความแตกต่างนะคะต้นนั้นจะมีติดเหลืองใช่ไหมค่ะอาจารย์
ใช่ฮะ เหลือง อมเหลืองครับ
ค่ะโอ
แล้วเขาจะมีในใบเขาจะมีเป็นเม็ดละเอียดเล็กๆ
้
อันนี้ไม่มีครับ
อ๋อที่เม็ดชมพูนะคะ
เห็นไหมฮะ ใช่ครับ
เล็กๆนะคะต้นนี้ไม่มีเกาะเกร็ด
ใช่ อันนี้ก็เป็นเม็ดใหญ่ขึ้นมา
ค่ะโอ้ก็เป็นไม้ใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ดีอาจารย์ก่อนนะคะ
เชิญเรียนเชิญเลยครับ ตามสบายเลยครับ
คือพอมาถึงปุ๊บหน้าไม้อะค่ะที่นี่คือแบบว่าสวยมากซึ่งเป็นหน้าไม้ที่แบบ หน้าไม้เมล็ดอะแต่ว่าสวยอะแล้วอาจารย์มีเทคนิคเคล็ดลับอะไรไหมคะที่แบบว่าทำให้แบบหน้าไม้สวยๆแบบนี้อะ
ก็ เราก็ต้องดูพ่อแม่ที่ดูพ่อแม่ที่เราผสมออกมาว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ต้นไหนที่เราผสมได้ดี เราก็จำพ่อจำแม่ไว้เพราะว่าต้นไหนที่ผสมแหวกแนวออกมาอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะเราก็จำพ่อ
ค่ะอืม ค่ะ
จำพ่อแม่จำอะไรไว้ ให้มันแบบว่า
อืม
ให้แบบว่ามันเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าลูกมันเป็นยังไงออกมาเป็นยังไง
โอ้
วิธีผมก็ผสมต้องการผสมไม้ให้แปลกออกไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะคืออาจารย์จะทำไม้ที่แปลกๆออกไปเลยอืม
ใช่ครับทำที่ไม้แปลกๆไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ตายไม่ให้นิ่งอะฮะไม่ให้คงที่อะครับ
ค่ะ อืม
ทุกส่วนเขาก็ทำแบบสไตล์ผมแต่ว่าใครจะได้สไตล์ไหนจะได้สวยแบบไหนจะได้แปลกแบบไหนเหมือนกันนะ
แบบ อืม แต่ยอมรับเลยค่ะ
พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
อืมยอมรับเลยว่าไม้อาจารย์สวยจริงๆแบบโอ้โหสวยสวยมากค่ะอาจารย์
ก็ทุกสวนก็พอก็เขาก็มีสวยนะฮะแต่ว่าสวยกันคนละแบบอะไรเงี้ยบางคนสวยสีดุดุ
อืม ใช่ใช่ค่ะ อืม
บางคนสวยสีหวานหวานอะไรแบบนี้บางคนก็มีไม้ด่างเยอะตอนนี้ผมก็กำลังมุ่งจะทำไม้ด่างอยู่
อืม ค่ะ อ๋อตัวใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ก็มีพอมีอยู่เยอะใช่ฮะ
อ๋อตัวใหม่
ตัวใหม่ๆผมก็มีเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้สู่ตลาด
อ๋อหมายถึงว่ายังไม่ได้ไปจดชื่อใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะบางที มันจะมีอยู่ต้นเดียวเงี้ยเราเพิ่งได้มาเงี้ยบางทีเรายังไม่ได้ทำขายก็มีอยู่หลายต้นเรายังไม่ได้ออกจำหน่าย
ค่ะ อื ม
รอดูว่าฟาร์มนิ่งของเขาอ่ะ จะ อยู่ได้ขนาดไหน บางทีเราผ่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเพี้ยนบ้างอะไรบ้างแต่ผมอะชอบแบบดูว่าความนิ่งของไม้เนี่ยจะอยู่ได้ไหมเขาเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยมันจะไม่เพี้ยนเยอะอะไรแบบนี้ครับ
อืมค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามือใหม่เนี่ยค่ะ <chuckles> หลายๆท่านเขาก็จะติดตามผลงานอาจารย์อยู่เนาะเพราะว่าไม้ที่แบบผสมออกมาตัวใหม่เนี่ยเขาจะแบบมองเทคนิคอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์ทำยังไงถึงได้ออกมาสวยแบบนั้นไงเขาก็
เพราะต้อง เก็บ เราต้องรู้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ
อื
ครับ
ต้องดูจากพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ก่อน
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยว่าผสมแบบ ยังไงก็ได้
ค่ะ
ผมจะส่วนใหญ่ผมจะเน้นถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าได้ขึ้นมาก็มีโอกาสที่ว่ามีความแปลกความสวยครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้แบบว่าลูกไม้ออกมาไม้เมล็ดออกมาเยอะเลยแต่ว่า
เยอะครับส่วนใหญ่ที่สวนผมตอนนี้จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะเยอะ
ค่ะ
เยอะมากครับเยอะมากเลยครับเพราะว่าผสม
อืม
คือว่าเราไม่นิ่งอ่ะผมจะไม่เป็นคนที่ว่านิ่งอ่ะ
อืมค่ะ
อยากจะเป็นได้หน้าใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆหน้าใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆหน้าใหม่ๆ
อืม ค่ะ
แปลกๆออกมาเรื่อยๆ อย่าให้มันนิ่งอย่าให้มันอยู่เฉยอย่าให้มันคงเดิมครับ
อ๋อ ค่ะ อืก็คือวันนี้ก็คือเปิดให้ทุกคนเข้ามาชมสวนได้อืม
ใช่ครับเข้ามาชมสวนเข้ามาซื้อมาหานะไม่เป็นไรฮะ
คือไม่ซื้อไม่เป็นไร ค่ะก็เข้ามาชม
แล้วก็ วันธรรมดาถือไม่เปิดสวนก็เข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่
อ๋อ
ได้ว่าอะไรฮะมาดู
ค่ะอย่างนี้มาขอความรู้อาจารย์ก็ได้ใช่ไหมอืม
ของความสวยงาม ได้ครับปล่อยให้หมดนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้า เราให้ความรู้เขาในทางที่ถูก
ค่ะ
เขาไปเลี้ยงไม้สวยเขาก็ดีใจแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ปล่อยความรู้ที่ว่าที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ยเขาไปเลี้ยงไม้ไม่สวยเขาก็ท้อ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราถ้าเกิดเราเลี้ยงไม้ได้สวยเนี่ยแต่ถ้าอยู่ๆว่าไม้ต้นนี้มันเป็นเพราะอะไรมันเลี้ยงไม่สวยเราก็ท้อเหมือนกันนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะหนูก็เป็นหนูก็เป็นค่ะ
ท้อฮะ ทุกคนท้อครับเชื่อผมนะครับ
อืม แต่ถ้าพอเลี้ยงสวยปุ๊บเราก็มั่นใจว่าเอ้ยต้นต่อไปเราจะต้องซื้อไปเลี้ยงได้ค่ะตอนแรกหนูเลี้ยงอุ้ยเลี้ยงไงก็ไม่สวยพอ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้อง บางคนซื้อถ้าเราไม่บอกวิธีเลี้ยงเขาหรืออะไรเขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาเขาเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ
เขาก็จบอยู่แค่นั้นเขาไม่สานต่อ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขาไปเลี้ยงสวยงามยังไงเขาก็ต้องสานต่อไปเรื่อยๆ
โอ
เขาก็ไม่หยุดเหมือนเรา
้ ค่ะ
เหมือนผมเหมือนกัน
ใช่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 ค่ะอุ้ย
ตราบใดทุกคนน่ะผมอยากให้เลี้ยงไม้สวยทุกคนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเลี้ยงวิธียังไงยังไงดินก็ต้องคือว่าใบกัมปูผสมดินบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใบกัมปูอย่างเดียวถ้าใบกัมปูอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่รากเขาจะไม่มีดินที่ยึด
อ๋อ
เพราะว่าใบกัมปูเนี่ยพอนานๆไปเนี่ย มันจะเป็นเลน
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีดินผสมเนี่ยมันจะช่วยให้รากยึดได้
อ๋อค่ะ
ครับและไม้ก็จะงามไปเรื่อยๆ
อ
แต่ใบกัมืปูเนี่ยพอมันเริ่มเป็นใบ
ม
พอมันเริ่มสลายตัวมันจะยุบ มันจะเป็นเลน
อืม
พอสังเกตดูถ้ากระถางยุบเมื่อไหร่ ไม้จะค่อยๆถอยเพราะว่าเป็นเลนแล้วไง
ค่ะ
ไม่มีดินยึดเหนี่ยว
เราต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับไม่เปลี่ยนก็ถ่ายกระถางให้โตขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วใบไม้ที่ใบกำปูอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตากแห้ง
อืม ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งค่าอาจช่วยได้ประมาณตีสัก50%คือว่าไข่ไส้เดือนไข่แมลงหรือว่าเป็นที่ว่าเป็นราดินเป็นราอยู่ช่วยได้
ค่ะ อืมค่ะ
จะดีฝ่า
ค่ะ
ครับ
อืมวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลย
แล้วถ้าหลักการจริงๆ แล้ว
ค่ะ
ไม้แต่ละต้นเราเลี้ยงเราต้องรู้ใจด้วย
โอ้ค่ะอืม
ใช่ครับบางทีว่าไม้แต่ละต้นเนี่ยอาจจะ ชอบดินไม่เหมือนกันชอบดินไม่เหมือนกันบางต้นก็จะชอบหนักดินหนักดินก็คือว่าเหมือนว่าใบไม้เนี่ยกำมือหนึ่งแต่เราใช้ดินสองกำมือ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
บางต้นชอบใบไม้เราก็
อ๋อ
ใบดินกำมือหนึ่งใบไม้สักสามกำมือ
อืม
บางต้นก็ส่วนต่อส่วน
ค่ะ
ดินส่วนหนึ่งใบไม้ส่วนหนึ่งใบไม้สองส่วนดินสองส่วน
อืม ค่ะ
ต้องเลี้ยงถ้าเลี้ยงไม้เลี้ยงไปนานๆแล้วเลี้ยงไปเรื่อยๆจะรู้ใจแต่บางต้นเนี่ยถ้าเราเกิดเราเลี้ยงแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้นนี้มันไม่ค่อยไปเราก็ลองสมควรเปลี่ยนดินดูว่าเราเทมาเราจะรู้อ๋อดินน้อย ใช่ไหมใบเยอะเราก็เติมดินผสมดินใหม่แล้วก็เติมดินไปแล้วก็ปลูกไปใหม่ดูที่ว่าเขาจะเป็นไงแต่ละต้น
อื ม ค่ะ อื ม
ผมบอกให้เลยว่าไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิต
ค่ะ
แต่ว่าเขาพูดไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันก็เหมือนมนุษย์เรานะครับว่า
ค่ะ
บางคนชอบกินน้ำพริก
ค่ะ
บางคนไม่ชอบ
ค่ะใช่
เหมือนกันแหละครับแต่ว่าเขา
อ๋อ
พูดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เราให้ดูเองให้ดูอะไรให้ดูเขาเองเราดูเราก็รู้ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจ เราจะต้องอืม อืม
ต้องเรียนรู้ว่าเขาจะชอบใช่ครับค่อยๆค่อยๆครับ
ต้องเรียนรู้นะคะเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้กับอาจารย์บ่อย
ค่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองผมก็เรียนรู้ของผมมาเรื่อยๆแหละครับ
ๆอืมค่ะ
เพราะว่าทุกคนไม่เก่งมาเลยแล้วครับ
ค่ะ
มันผิดมันถูกมาใครจะบอกไม่ผิดไม่จริงครับ
ค่ะ
ไม่มีใครเก่งมาก่อนครับนอกจากว่าอยู่ที่เราเรียนรู้เรามาเรื่อยแล้วความชำนาญ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วเราดูไม้ว่าว่าเขาชอบแบบไหนอะไรแบบไหนื
อ มค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเลี้ยงไม้ประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมจะรู้เลยว่าไม้ต้นเนี้ยแต่ก่อนที่ว่าผมทำเป็นโค้ดของผมไว้นะ
ค่ะ
ผมมาไม้ต้นหนึ่งผมจะใช้ดินประมาณ ใช้ส่วนผสมเนี่ย5 อย่าง แล้วก็เลี้ยงไม้5 ต้น แล้วเขียนโค้ดไว้ว่า
ค่ะ อ๋อ
ต้นนี้มีอะไรบ้างต้นนี้มีอะไรบ้างต้นนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ดูไม้เนี่ยว่า
ค่ะ
ต้นไหนที่สวยที่สุดที่งามที่สุดสีสดที่สุด สีใสที่สุดเขาชอบอย่างนี้เราก็ชักป้ายขึ้นมาพอชักป้ายขึ้นมาปุ๊บเราก็จดบันทึกไว้
อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
วันหน้าเราเลี้ยงต้นนี้เราก็ผสมสูตรนี้ลงไปไม้เขาก็จะได้
ค่ะอ๋ออ๋อ
ครับ
อย่างนี้ อย่างหนูนี่ไม่ต้องไปศึกษาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ศึกษามาหมดแล้ว <laughs> ก็เดินตามอาจารย์ไป
ใช่ครับ ลอง ลองทำแบบที่ผมพูดให้คุยอยู่นี่ลองดูครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ได้ค่ะวันนี้
ใช่ ลองดู ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่แบบว่าให้มาเที่ยวสวนนะคะ
ครับครับ ผมไม่ห่วงวิชา
ค่ะแล้วก็ให้วิชากลับไปนะคะ
ครับ อยากให้ทุกคนเลี้ยงไม้ได้สวยอยากให้ทุกคนเลี้ยงไม้ได้เก่งมีสีมีสัน มันจะไม่ท้อ
ค่ะ อืม
ครับถ้าเกิดเราเลี้ยงไม้ไม่สวยท้อผมถ้าต้นไหนไม่สวย ผมก็ท้อ
ค่ะ
แต่เราก็ต้อง ไปปรับปรุงว่าเรื่อง
อ๋อ
ดินเรื่องอะไรที่เราปลูก นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรู้เรื่อยๆไม่เชื่อไปลองดูก็ได้ลองสัก3ต้นเราผสมสัก 3ส่วน
อืม ค่ะ สามต้นใช่ไหมคะอืม
ดินมากดินน้อย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะอืม
ดินเยอะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
แต่ละต้นไม่เหมือนกันก็ผมถึงได้บอกว่าคนเรากินยังไม่ชอบเหมือนกันเลย
อืมค่ะ
แต่อันนี้เขาพูดไม่ได้เขาก็มีเป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกัน
ค่ะโอ้
แต่เขาพูดไม่ได้เอาเวลาสังเกตดูเวลาเราไม่ให้น้ำเนี่ย
ค่ะ
เราปล่อยแห้ง เวลาเขาหิวเนี่ยเขาพูดไม่ได้ถ้าเป็นคนเนี่ยหิวน้ำเขาจะต้องพูดใช่ไหมแต่เวลาเขาหิวน้ำเนี่ย
ค่ะ
ใบเขาจะเหี่ยวห้อยลงเรารู้แล้วอ๋อนี่แสดงว่าไม้ต้นนี้เราขาดน้ำ
โอ้ ค่ะ
พอเรารดน้ำปุ๊บสักพักใหญ่ๆอ๋อเขาก็ตั้งขึ้นมาเหมือนเดิม
อืม
เราจะรู้ว่า
ก็ต้องสังเกตเอา
ใช่ฮะต้องสังเกตเอาครับ
ค่ะ อืม
ต้องลองดูที่ว่าผมบอกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องเข้ามาหาอาจารย์บ่อยๆแล้วนะคะวันนี้ไม่รบกวนแล้วขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศนะคะไม้ที่สวนมาลัยทองสวยหรือเปล่าคะวันนี้พรรณภาขาเลาะนะคะไปเก็บบรรยากาศนะคะเป็นลูกไม้นะคะที่หน้าสวยๆหน้าเทพๆนะคะมาให้ชมกัน แล้วก็ถ้าเป็นไม้ที่มีชื่อหรือว่าไม้เทพไม้สวยๆตัวอื่นนะคะวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้อัปเดตให้ชมนะคะเพราะว่าปกติแล้วเราไปที่สวนอื่นเราก็จะอัปเดตให้เห็นอยู่เรื่อยๆแล้วนะคะก็เลยสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะอัปเดต เป็นลูกไม้ของอาจารย์วิรัตนะคะ ที่แบบทำขึ้นมาแล้วสวยอะ่ะแล้วเป็นลูกไม้ใหม่ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ชมกันว่าหน้าลูกไม้ใหม่ๆอ่ะอีกเยอะเลยนะคะที่วันนี้เราเข้าไปชมกันก็คือรอการตั้งชื่อหรือรอการทำจำนวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นมาออกมาเรื่อยๆถ้ายังไงนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าไปชมที่สวนนะคะที่สวนเปิดวันที่13กับ14นะคะ2วัน พรุ่งนี้ก็สามารถเข้าไปได้นะคะพรุ่งนี้ก็คือสามารถเข้าไปได้อีก1วันนะคะหรือว่าจะติดตามนะคะทางหน้าเพจก็ได้นะคะ ชื่อเพจนะคะสวนมาลัยทองบอนสีนะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพรรณภานะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ